ชิคเดอนวินเนอร์สตาร์วันนี้พระเจ้าทูโชคนักธนะครูกิจเกียรติยศบุิษัทภนะใปมาเดินทางมาที่ทักแขกเดี๋ยวนี่ได้มาพักที่โรงแรมงดงไซวัน,นนี้นมีความยิดีหลนนายเนะเลยนะสการ็กๆน้เลยไม่น้อยนะครับของการเจ้ามีประพรมประสบความสำเร็จในชุดปีเตอรเนอร์สตาร์ท่าน,นกัืคุอเนี่อรถใหม่เนาะ สาม,มารถนำพาทีมงน้ไปเที่ยวสาม,มารถนำพาครอบครัวไปเที่ยว,ได,วาาาายได้เห็นรถสุภาพข้าเจ้ามาเห็นว่าเข้ามาทางไหนจะเห็นรถของเขาเป็นอย่างนี้แต่โคราเที่ยวนี่แหละเห็นว่าง่าย,ยด้วยตัวตัวใดที่ไายเนาะประสบผลสำเร็จนีตัวเดียวนี่แหละโคราเที่ยวเม็ดเดียวคือคำตอบง่ายๆเนาะเข้ามาที่บริษัทเข้ามาศึกษาแทนาการจ้างแทนการตลาด ข่ามายง้มมุ่งน้ำกันข่าพระเจ้าทวิชวโชะเป็น้ทุยืนให้ครับทุกคนมาเบิ่งแผนการ่ายมาเบิ่งแผนการตลาดมาเบิ่งว่าว่าบริษทัทมีตัวตอัวจรนงะบ่เนาะเขาใจจีนแคบบอมาที่ศูนํากันเรื่องก็คซื้อิินใส้สินค้าสองมาศึกษาแผนกัดสามมาหนึ่งคือลงมือทำกับจีนสำเร็จแน่นอนอแล้วพบกันทีความสำเร็จขอขอบคุณ